วัตถุประสงค์หลักๆก็คือตอนนี้ เราจะร้อยตามนโยบายของรัฐบาลที่จะเปิดประเทศนะครับ ใน 120 วันเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ลงมาดูสินค้าทางการท่องเที่ยว เราก็กลัวจะไม่ทันนะฮะในเรื่องของการเตรียมการต่างๆ แล้วก็เตรียมมาดูความพร้อมของพื้นที่ไม่ว่าโรงแรมร้านอาหาร
ครับ
แหล่งท่องเที่ยวชุมชนต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ของกลุ่มจังหวัดสนุกนะฮะเอาเป็นโครงการนำร่องสนุกก็คือสอเสือนี่ก็ย่อมาจากสกลนครนะครับ
ฮะ ครับ
แล้วก็นอหนูนี่ก็ย่อมาจากนครพนม
ครับ
แล้วก็มุกดาหารเนี่ย นะครับกอไก่ก็มุกดาหารนะครับ
ครับ
กอไก่คือมุกดาหารก็เป็นกลุ่มจังหวัดที่มีการขับเคลื่อนในเรื่องของพื้นที่รอยต่อแม่น้ำโขงนะฮะลุ่มน้ำโขงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้คือ ของช่วงออกพรรษาเนี่ยเข้าพรรษาเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
งานบุญกฐินที่จะเข้ามานะครับเช่น สกลนครเนี่ยจะมีงาน เขาเรียกแห่ปราสาทผึ้งนะฮะที่จังหวัดสกลนครนะฮะคือ
ครับ
สอเสือเนี่ยนะฮะ ส่วนของ สอเสือสนุกใช่ไหมกลุ่มสนุกก็คือนอหนูเนี่ยก็คือนครพนมจะมีงานไหลเรือไฟนะครับแล้วก็กอไก่เนี่ยก็คือมุกดาหาร
กลุ่มสนุก ครับ ครับ
ก็จะมีงานจุลกฐินนะครับมีงาน กฐินน้ำมีงานกิจกรรมตีช้างน้ำนองนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทท.สำนักงาน ที่ดูแลทั้ง3จังหวัดนี่คือ สำนักงานอยู่ที่นครพนมนะครับก็
ครับ
เราจะทำกิจกรรมซื้อ1แถม2ก็คือถ้าเกิดเรามาเที่ยวงานปราสาทผึ้ง นักท่องเที่ยวก็จะได้ดูอะไรจะได้ดูเรื่องของการไหลเรือไฟด้วย
ครับ
แล้วก็มาร่วมงานจุลกฐินที่เป็น ทำกันมาหลายสิบปีแล้ว
เพราะฉะนั้นต่อไปเสน่ห์ของโปรแกรมท่องเที่ยวของสธททของเราเนี่ยจะไม่ได้อยู่ที่ destination เดียวอาจจะ destination เดียวแต่มีของแถมให้ด้วย
ถูกต้อง
เห็นท่านเน้นเรื่องของการเข้าถึงชุมชนเอกลักษณ์อัตลักษณ์ชุมชนซึ่งเรามักจะหลงลืมไปแล้วตอนนี้ท่านอยากจะรื้อฟื้นหรือกลับมาหรือให้ดำรงไว้แบบไหนบ้างครับ
ครับ ครับ ก็คือ เป้าประสงค์หลักๆก็คือถ้าไปที่ใดที่หนึ่งเนี่ยมันการกระจายรายได้เนี่ย
ครับ
มันคงไม่ได้ทั่วถึงกับชุมชนที่คงกำลังรอโอกาสหรือแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆงั้นตั้งแต่วันแรกเราไป
ครับ
ไปเขาเรียกอะไรนะไปดูสินค้าทางการท่องเที่ยวแล้วกันนะครับ
ครับ
เราก็จะเห็นตั้งแต่วัดดานพระอินทร์นะหมู่บ้านผู้ไทยชาวผู้ไทยที่อำเภอหนองสูงนะก็บ้านภูก็ดีบ้านเป้าก็ดี จนตลอดมาจนถึง แหล่งที่พักพิงนะครับก็คือที่ไอโรงแรม ต่างๆว่าคุณภาพหรือมาตรฐานอะไรยังสภาพเดิมอยู่ไหมร้านอาหาร กินร้อนช้อนกลางยังมีอยู่ไหม
ครับ
ในเรื่องของภาชนะ ในการใส่อาหารเนี่ยมันก็ต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ครับ
เรื่องนี้เราก็พยายามมาทำความเข้าใจกับอะไรกับชุมชนหรือแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆให้อยู่ในเรื่องของการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นนโยบายขับเคลื่อน อันดับแรกในปี 2564เนี่ย
ครับ
ผู้ประกอบการที่อยู่กับสมาคมสททเนี่ย จะต้องตระหนักเลยจะเดินทางไปไหนก็คือ จะต้องตระหนักถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นต้นครับ
ครับถ้าอย่างนั้นฝาก เชิญชวนสมาชิกของเราครับที่จะร่วมเดินทางท่องเที่ยวกับเราแม้กระทั่งบริษัททัวร์ที่จะช่วยกันขายโปรแกรมของสทททเพื่อสร้างความมั่นใจให้เขาหน่อยครับ
ครับก็ต้องนำเรียนนะฮะขอเชิญชวนนะฮะ นักท่องเที่ยวนะครับ ที่อยากจะเห็นภาพลักษณ์อยากจะเห็นวิถี ชุมชนอยากจะเห็นอัตลักษณ์ต่างๆของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆซึ่งใน3จังหวัดเนี่ย มีอะไรที่ร้อยเรียงกันอย่างแนบแน่นแล้วก็ในเรื่องของ เป็นอะไรนะเป็นเจ้าบ้านที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ย จะได้รับโอกาสจากเจ้าบ้านในเรื่องของการต้อนรับขับสู้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีจิตใจที่ พื้นฐานของ คุณงามความดีในเรื่องของ อุปนิสัยใจคอก็คือดูแลนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีซึ่งได้สัมผัส เช่นอดีตที่ผ่านมาครับ
ครับ ก็สร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านที่จะเดินทางกับสทททของเรานะครับโดยโปรแกรมที่เลอค่าราคาที่เหมาะควรนะและได้เข้ามาเยี่ยมชมชาวบ้านวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับในสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับแล้วพบกันในทริปทัวร์ครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ